โหลสวัสดีครับผมอยู่กับเต้ยรังสิมันต์นะครับผมสวัสดีพี่น้องครับผมวันนี้มาถึงบัวขาวแล้วนะครับผมหลังจากที่เมื่อคืนนะครับไปวันเกิดแม่นะครับ วันเกิดแม่ดานะครับผม อยู่อันสารคามนะครับผมไปหาเรากับพอดีมาฮอดจอดถึงพอดี มาฮอดประมาณ 5 โมงครับผม ใช้เวลาในการมานะครับวันนี้ก็มาเที่ยวทุ่งนาครับกับคุณพ่อและกับอ้ายผู้หนึ่งตอนนี้ก็อยู่หน้าแล้วพี่น้อง มาเบิ่งเขา แล้วสิพาไปเบิ่ง อันพ่อเราถ่ายอยู่ กำลังแบบว่า รอดูผลงานนะครับผม พามาเบิ่งเขา เดี๋ยวไปจังไดเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับผม ครับผมวันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ที่ได้จะให้นี่เขา
ฮะ
ที่ได้ให้นี่แหละให้ทั้ง
อันนี้ให้ครับผมเขาคุณพ่อนะครับผม ไอ้มันตัดหญ้าอยู่นะคุณล่ะ
เป็นเรื่องนี้ เป็นเรื่องนี้มีแต่หยา
หรือว่าได้การยุเขา
ให้มันบ่ขาดน้ำ
แม่นบ่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่
มันบ่ขาดน้ำแต่ก่อนทั้งบุญบ่ได้ด้วยมันเกิดหญ้า พ่อปรับใหม่
พามาเบิ่งเขาครับผม ว่าสวัสดีแฟนคลับนะครับผม <laughs> มาวัดเดี๋ยวพี่น้องตอนแรกกันอยู่อันสารคามครับมันไปวันเกิดแม่ ก็เลยมาหน้าบัดนี้อันนี้ตอนนี้อยู่บัวขาวนะผมกุชินารายณ์นะครับ
อะไร
โอ้เขางามมันอยู่นี่
ตรงนั้นจะชุ่มนี่เลยชุ่มเกิดหญ้าแล้ว
บ่มึงนี้มันมีน้ำเนาะ
มันบ่ขาดน้ำ
บ่ขาดน้ำพี่น้องตัวนี้
บ่ขาดจักเดียวเลย
แม่นเบิดพี่น้องคุณ เลื่อยขึ้นไป แต่ใครอยู่ดอกมันมีรถเกี่ยวอยู่ว่าบ่ได้ยากทิม ใส่รถบาทเดียวกัน บริการอยู่ นี่เป็นบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศทุ่งนานะครับผม
น้อง
น้องบ่อันนั้น
พอลำน้องบุญน้องไม่ได้
บรรยากาศดีครับบ่ได้มาหน้าดน
พอลำน้อง
<laughs> ตามติดชีวิตคุณพ่อนะครับ หลังจากมาแต่สารคามก็มาเบิ่งเขา อันนี้น่าจะพ่อเกี่ยวงามเว้ยตัวนี้ ตัวนี้สูงแฮงพี่น้องเขา เดี๋ยวพาไปดูแล้วมอง
เขาดำไม่พอวัน
อันนี้บ่พ่อ อันนี้เขาว่านบ่
วัน ไม่ได้ดำ
เอาล่ะสมีก็หลายแล้วล่ะแต่มันดำนึงบ่โอ้
ดำจัดแล้ว
นี่ทุ่งนานะครับผม อันนี้มองเคยไล่สดพี่น้อง มองกกไม้นี่เคยไล่สดอยู่ สีหกจังหน่อยก็เลยให้อ้ายมาตัดหญ้านะครับ ตัดเป็นแปลน
มันเข้าใจด้วยมัน
กกม่วงความพี่น้อง ชีวิตทุ่งนานะครับผม ตอนนี้
นี่น้องบุญ
อันนี้เป็นหน้าหนองบุงนะครับผมผู้ใดอยู่โซนนี้ก็ พอสิหูจักอยู่นะครับผม ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ FC เบิ่งนะครับ
น้องบุญ ก็ รอด ก็สั่ง
มีป่าอยู่นี่วะ
ถามดินั่งอยู่แล้ว บนปล่อยนี่แล้ว
บ่
ปลาก็หลาย มันบ่หลายตัวทั้งสารคามสารคาม
อืม
นี่ปลาบ่ใครมีเพราะมันบ่มีเขื่อน ปลางาม
สารคามมีเขื่อนอยู่
เขื่อนมีข้อนี่เด้ออยู่กับ
โอ้ เป็นบรรยากาศนะครับผมโอ้ยไกลๆพุ่นครับ ถ้าพุ่นมันเสียงดังจังหน่อยพี่น้องเพราะอ้ายมันตัดหญ้าอยู่นะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาเบิ่งโซนนี้ก่อน ตรงนี้ก็สิตัดแปลนมันบ่นี่หม้องนี้บ่ ฮะ
ไอ้เจ้าแล้วมันก็สิ
<laughs>
ตัดไปย่ำพอบ้านชื่อเดี๋ยวเจ้า งามเขา
หม้องนี้งามหม้องนี้เขานี่งามอีหลี หม้องใดมีน้ำมันก็สิจังซี่แหละพี่น้อง น้ำห้องตลอด นี่เป็นบรรยากาศนะครับผม
โอ้ผมได้คือต้องให้วัดครับ
ก็ปีนี้บ่ท่วมมั้ง ปีที่แล้วท่วมมั้ง
น้ำบ่ท่วมจักเที่ยเนาะ
บ่มันปีใดคือที่ว่าน้ำท่วมมัน
มันมาก
ทงนี่
มันมากครับมันสิล้นไม่ล้น
อืม
มันบ่ล้น บ่ล้น
ปีนี้น่าจะได้อยู่ดอกผลผลิต โอ้แต่บ่ได้พ่อก็เต็มเล้าอยู่เขาก็ได้ <laughs>
ก็ได้กินแล้วก็ได้กินนะ มันแบบนี้
เป็นบรรยากาศนะครับผมมันนี้มาเก็บให้เบิ่ง เพราะบ่ได้ออกมาหน้าดนแล้วล่ะผมก็อยู่แต่เทิงปั๊มพุ่น มาเบิ่งต้นเขียวๆเนี่ยมัน คือจังสำบายตาพี่น้อง
ที่ไปไทย
ว่าก็ถ่ายลงเฟซแหน่ถ่ายอันรูปอยู่นำเขามันหยัง
ก็ไทยเสีย
FC มันคิดฮอดเด้ เลยมาเก็บบรรยากาศให้นะครับ น้อยแห่งตะวัน FC ว่าถ่าย อันไลฟ์สดห้องเพลงน้ำพ่อเนี่ยว่าซั่น ห้องจังได๋เนาะใส่กีตาร์เอาก่อนลำ <laughs> ต้องจับใส่เอาบ่ นี่เป็นบรรยากาศเลยนะครับ วิวกำลังดี แต่จังไรผมสิพาไปหมู่พุ่นพี่น้องครับไปหาอ้ายเราตัดหญ้าอยู่
ย่างไป
งานกลับบ้านนี่
เที่ยว
ครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ วันท้ายเป็นบรรยากาศไปแล้วก็เลยท้ายนาจากคลองเนี่ย <laughs> มันโดนพี่น้องมานะครับผม มาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำ ก็ปีนี้บ่ท่วม น้ำมีอยู่ ห้องนี้มีอยู่น้ำ
ที่นี่ไหนก็ว่าต้นต้นมันนี่
แต่สิมีทงนี่งามพี่น้อง อันนี้เป็นอีกหม่องนึงนะครับอีกกับบันหม่องโลกน้ำนี่ก็ละหม่องกัน
ว่าผมเป็นผู้เดิน ไม่ ไอ้นี่ฟาดต้นเป็นนี่
ครับ บรรยากาศนะครับผม
พอไปบ่ฮอดตะเกียงนะ
มาเก็บให้เบิ่ง <laughs> เมื่อไรตัดหญ้าบ่ เมื่อไรตัดหญ้าบ่เลยบ่ได้ไป
แล้วว่าบ่ได้ย่างไปถึงฮอดอยู่บ่เกี่ยว ย่างไปเบิ่งเลย เอารถไปจอดตรงนี้ย่างไปเบิ่ง
ครับครับ
ย่างไปเบิ่งเพิ่น
เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ อ้ายกำลังแบบว่านำหญ้าอยู่นะครับต้องมองนี้แต่ว่าแปลงนี้บ่ได้ <laughs> หญ้าหลายแห้ง หญ้าหลายแปลงนี้ แต่มองนี้ กำลังงานเคลียร์พื้นที่ครับพี่น้อง อ้ายเพิ่นกำลังตัดหญ้าอยู่ ตรงนี้ก็ใช่นะครับแมนเบิร์ดอยู่นี่ อาจจะเสียงดังจังหน่อยนะครับผมส่วนนี้พอเสียงเครื่องตัดหญ้า
ไปเบิ่งให้เพิ่นเพิ่นงามเลย
ประมาณนี้นะครับผม ปวด กำลังมาแบบว่า นำออกพี่น้องมัน บอกมองนี้มันเป็นมองกลับรถนะครับจากมองผมอยู่ มันกลับรถได้แต่มองนี้บ่ได้เลยเข้า มองนี้เสียงดังจังหน่อยเด้อพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวขอตัดภาพไปเด้อพี่น้อง นี่ครับผมอันนี้มองหนึ่ง แม่มองนี้มันมีสามองใดบ่
แล้วพอจบที่ใจ
บ่ โจเองบ่
ผมเจ้า
บ่
พอยกเอาดิน
ตอนแรกมองนี้บ่มีสาจกสาใหม่ นี่ครับผมอันนี้มองหนึ่ง
ให้ไป
พุ่นละหอดพุ่น
ไปไว้ในหุ่นย่างขึ้นมา ข้าม
<laughs> ไก่โพด ไปว่าได้ครับพี่น้องของคุณ
แล้วพ่อก็จะพ่อฟังเรากระเดียงมันหักไอ้หัวได้สอบให้
<laughs>
กระเดียงว่าเขาแม่พาเฮ็ดมาพอ
นี่นะครับเป็นที่กลับรถนะครับผมเลยต้องตัดหญ้าออกนะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ครับผมรีวิวนะครับ
ที่ผมว่ามันดับเลย
รีวิว เขานะครับผมบ่ได้มันโดนมา
แต่ว่า
นี่
ธรรมดา อันพ่อเห็นมันลงลงจะนั่ง
ก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเด้อพี่น้องเบิ่งหญ้าเบิ่ง ให้ชมบรรยากาศนะครับสวยๆนะครับผม ก่อนสีค่ำนะครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผมอยู่ไฮอยู่หน้าครับพี่น้อง หลังจากบัวไดมาโดนโดน เพราะเมื่อวานก็ไปวันเกิด แม่ดานะครับผมอยู่สารคามหน้าเสือก เห็นพี่น้อง FC ว่าอยากไปหาอยู่ผู้ใดอยู่ไกลๆ แต่ว่าเรียกว่าบ่ได้อันนี้นะบ่ได้อยู่ดนพี่น้องผมไปแค่มือเดียวนะครับ พอดีก็ไป หับพ่อมานำ ว่าง่ายไปขี่รถน้ำก้นเรามานะครับผมก็ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศอีหลีล้อนี่แหละ ใกล้สิค่ำแล้ว แก้มข่อยขึ้นหลายเถอะ <laughs> นะครับผมก็ยังไงก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวว่าสิไลฟ์สดดีกีตาร์ฮ้องเพลงให้พี่น้องฟังคือเก่านะครับผม ยังไงก็รอติดตามด้วยนะครับผมก็เฮ็ดแน่บ่เฮ็ดแน่พี่น้องครับผมก็ แบบว่า อาจจะเว้นจักหน่อยเด้อพี่น้องครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ให้เต้ยรังสิมันต์ด้วยนะครับผมจะได้มีแบบว่าคลิปเรื่อยๆบางเทื่อก็เอาสิอันสัมภาษณ์พ่ออยู่ดอกว่า ความเป็นมาเป็นจังใดนะครับยังไงก็รอติดตามนะครับผมขอบคุณทุก Subscribe นะครับผมไปแล้วพี่น้องครับผมสวัสดีครับ